ครับผม สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับผม ตอนนี้จะพาท่านมาชมนะครับ เทคนิควิธีการ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนซิน เปลี่ยนซินเดือยหมูนะครับเผาหน้านะครับผม เปลี่ยนซิน เดือยหมูคานหน้านะครับ ของรถยันมาสี่สิบเก้าแรงนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับตัวนี้ นี่นะครับมันจะอยู่นี้ สวมเข้านี้นะครับผม เวลาจะเอาออกนะครับโยกถอยหลังนะครับตัวนี้ ดันถอยหลังมันจะมีสปริงอยู่ตัวนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ดันสปริงตัวนี้เราก็ ดันสปริงถอยหลังเราเราก็ ดันลงดันลงด้านล่างให้มันนี่นะครับให้มัน ออกมาด้านนี้นะตัวนี้มันจะอยู่อยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีลูกลูกปืนนะครับ ลูกปืนอยู่ หกลูกนะครับตัวนี้ นะครับลูกปืนมันจะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ตัวลูกปืนนะครับผม ปืนหกลูกนะครับ นี่ครับมันจะอยู่นี่ เอาตัวนี้ลงมาได้แล้วก็ ใช้ไขควงนะครับ นี่ครับ ดันเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ ลักษณะนี้นะครับ ครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับผม จากนั้นเราก็ เอาซีลออกมาได้นะครับเราก็มาโยกดูตัวตรงตรงนี้ครับ โยกดูเพลาเดือยหมูว่ามันลูกปืนมันหลวมไหมนะครับ ถ้ามันหลวมเราก็ปรับนะครับ ปรับลูกปืนให้มันแน่นนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ ซีลเดือยหมูจะไม่ได้น้ำมันมันจะไม่ได้ออกนะครับ ถ้ามันโยกมากนะครับถ้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนตัวใหม่มันก็จะ น้ำมันมันก็จะซึมเหมือนเดิมนะครับน้ำมันมันก็จะ ออกได้นะครับ เราก็ทำการปรับน็อตนะครับปรับ ตัวนี้นะครับมันจะปรับได้นะครับ เขาจะล็อกตัวตัวนี้ไว้อยู่นะครับตรง นี้ครับ ใช้ค้อนใช้เดี๋ยว นะครับใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ ประแจขันน็อตก็ได้ตัวนี้ลักษณะนี้นะครับ หัวมันกลมๆหน่อยนะครับมันจะ เข้าพอดีกับตรงนี้พอดีนะครับ มันจะมีรอย ที่เขายุบกันน็อตน็อตเคลื่อนอยู่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ตรงนี้มันยุบยุบนะครับ มันจะมี อันนี้ผม เอาตัวนี้ตีไว้แล้วนะครับมันออกมาแล้ว มันจะพอดีแล้วครับ ถ้าใช้ตัวไขควงเนี่ยมันจะ ทำให้ตัวนี้มันแตกได้นะครับ ใช้นี่นะตัวกลมๆจะดีกว่านะครับผมมันจะพอดีกันเลยนะครับตีเข้าไปเลย มันจะออกมาแล้วก็รูปมันจะสวยด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ ไขควงก็ได้หรือว่าใช้ นี่ก็ได้นะครับ ใช้คีมล็อกก็ได้นะครับ ปรับ แล้วโยกโยกดูนะครับให้มันแน่นนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถ้ามันแน่นมากแล้วก็ ออกนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วมันหมุน หมุนฝืดฝืดหมุนไม่นี่เราก็ลานิดหนึ่งนะครับ อันนี้มันยัง เอาครับก็หนึ่ง ให้แน่นนิดหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ นะครับ เราต้องปรับตัว ครับหรือจะติดเครื่องยนต์หมุนดูก็ได้นะครับ ว่ามัน ฝืดไปไหม นะครับ หรือจะติดรถ เอาไปนิดขึ้นก่อนนะครับผม หมุนล้อดู ถ้าหมุนล้อ สะดวกก็แปลว่าใช้ได้นะครับไม่ฝืดครับ นี่ครับ มันจะมีรอยเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เรา ตีรอยใหม่ก็ได้นะครับ รอยเก่ามัน เขาใช้ไขควงตีนะครับมัน ทำให้ ตัวล็อกนี้มัน บางที่มันขาดไปแล้วก็มีนะครับเราก็ตีจุดจุดอื่นก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะตีจุดอื่นไปเลยนะครับ ตีจุดนี้แล้วก็มาตีฝั่งนี้อีกนะครับ ใช้ อุปกรณ์ที่มันกลมๆหน่อยก็ได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับดีที่สุดนะครับตีลงไป มันจะมีที่จับด้วยนะครับ ประแจ ขัน ขันกบนะครับประแจ ครับผมหลังจากเราปรับ ลูกปืนได้ที่แล้วครับเราก็ย้ำตัว ตัวกันคายนะครับเดี๋ยวจุดนี้นะครับ ย้ำจุดใหม่ก็ได้นะครับผม ย้ำให้ยุบลงนะครับ นี่ครับ เอาตัวสนานี้นะครับ ใช้ค้อนนะครับ ย้ำ ตี ล็อกไว้นะครับล็อกไม่ให้น็อตมันคายแล้วก็ มาอัดจระบีตัว ตัวล็อกอีกนะครับตัวด้านเพลานะครับ ทาจระบีแล้วก็เอาเข้าเลยนะครับผม ครับประมาณนี้นะครับ มีแหวนอีกตัวก่อนเนาะจะใส่ แหวนรองก่อนนะครับผม ใส่แหวนประมาณนี้นะครับผม ใส่แหวน มันมีสองตัวนะครับตัวเล็ก อยู่ตรงเพลานะครับ เพลา ตัวนี้แหวนตัวใหญ่จะอยู่ด้าน เดือยหมูนะครับด้านบน เราก็เอาตัวล็อกนะครับ ล็อกเพลากับตัว เดือยหมูนะเข้ากันเลยนะครับผม นี่นะครับ เราก็กดนะครับ กดแล้วก็เอาเข้าเลยนะครับผม อ่า เลื่อน กล้องก่อน นะครับ ตัวด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังเพลานี้นะครับ ตัวมันจะอยู่ทางด้าน เฟืองท้ายนะครับ ก็ เอามาทำความสะอาดแล้วก็อัดจระบีเหมือนกันนะครับ มันจะมีลูกปืน หกตัว นะครับ ด้านหลังเพลาตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นด้านหน้าเนาะ ทำความสะอาดอัดจระบีนะครับ อย่างน้อยๆต้องอัดจระบีปีละครั้งนะครับ ตัวนี้มันจะ ทำให้การใช้งานนี้ดีขึ้นนะครับผม ครับเดี๋ยว จะเอาเข้าเลยนะครับผม ดันถอยหลังก่อนนะครับผม ครับ การเอาออกเอาเข้าเหมือนกันนะครับ โยกถอยหลังนะครับประมาณนี้ ครับ ดันโยกถอยหลัง แรงๆนิดหนึ่งนะครับ ทำอีกงัดยางมันก็ได้ หลุดแล้วนะครับ นี่ครับลงด้านล่างเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วทำความสะอาดดีๆแล้วก็อาจจะระบีแล้วก็เอาข้าวเลยนะครับ เอาข้าวก็เหมือนกันนะครับ ดันถอยหลังแล้วก็เอาข้าว นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับ ลูกปืนเอาเข้าตรง นี้ครับเดือยหมูก็ได้นะครับ ใส่ลูกปืน ใส่ ลูกปืนอัดจระบีดีๆแล้วก็ เอาข้าวเลยนะครับ นะครับ ดันถอย ดัน ด้านหลังนะครับ นี่ครับดันด้านหลังแล้วก็ดันเข้าเลยนะครับนี่ นะครับ เข้าง่ายๆนะครับผม แล้วก็จัด ตัว ยางกันฝุ่นกันอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เอาเข้านะครับ ก็ล็อกนี่ครับมันจะมีน็อต เบอร์สิบสองล็อก นะครับ แล้วก็จัดการ ล็อก ตัวด้าน นะครับกันฝุ่นนะครับ ตรงกลางนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับอันดับแรก อันดับแรกคลายตัวกลางก่อนนะครับผมกลางแล้วก็ คลายน็อตนี้นะครับ ตัวด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ จัดลูกปืน ให้เรียบร้อยเอาเข้า ให้เรียบร้อยแล้วก็เอาเข้าเลยนะครับประมาณนี้นะครับผม